คนใช้ในจออย่างสาวรุ้ง รุ้งลาวัลย์ค่ะ ในจอคนใช้นอกจอคุณนายค่ะ เปิดชีวิตสุดพรู้ของหนูหินต่างจากในจอมากๆแม่ต้องบอกว่าวันนี้จะพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวของเธอคนนี้นะคะ เปิดเผยชีวิตจริงของสาวรุ้ง รุ้งลาวัลย์ เป็นที่ทราบกันดีว่าเธอเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แจ้งเกิดจากบทบาทหนูหินค่ะ ตัวละครเรื่องนี้มาจากหนังสือการ์ตูนชื่อดัง และจึงบอกว่าชีวิตจริงๆของเธอก็แตกต่างจากในจอมากๆเลยทีเดียว ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนต้องบอกหนังสือการ์ตูนเองได้รับความนิยมอย่างมากสำหรับประเทศไทยนะคะ มีหนังสือการ์ตูนที่ผลิตออกมาหลายรูปแบบ การ์ตูนที่รับความนิยมจากบุคคลแทบทุกวัยก็คือหนูหินอินเตอร์ จนได้เป็นเรื่องเป็นราวที่น่าสนใจค่ะ จากนั้นก็มีการ์ตูนสาวใช้คนหนึ่งค่ะที่ทั้งมีความแก่นและน่ารัก เธอเองเนี่ยไม่ใช่คนสวย แต่ต้องบอกว่า character ของเธอโดดเด่นไม่น้อยค่ะ แล้วก็มีคนคิดจะสร้างภาพยนตร์จากหนังสือการ์ตูนเรื่องนี้ด้วยต่อมาเปิดรับสมัครออดิชั่นตัวละครหนูหิน และก็มีผู้ที่ให้ความสนใจมากมาย สุดท้ายผู้ที่ผ่านการคัดเลือกและได้เข้ามาเป็นนักแสดงคือสาวรุ้ง รุ้งลาวัลย์นั่นเอง ต้องบอกว่าเธอคนนี้มีลักษณะคล้ายกับหนูหินในหนังสือการ์ตูนอย่างมากเลย โดยตัวเธอเองสามารถแสดงบทบาทหนูหินออกมาได้อย่างมากมายกันเลยทีเดียวแหละค่ะ และสมบทบาทมากด้วยเป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกแฟนคลับพูดถึงกันอย่างมากนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในตัวละคร ในบทบาทที่เธอเป็น ดูจะเป็นสาวใช้ธรรมดาธรรมดาอยู่ในหน้าจอค่ะ แต่ต้องบอกว่าชีวิตนอกจอเธอคนนี้เองเป็นสาวที่ไฮโซมากๆเลย ไม่เพียงแค่การแต่งตัวเธอชอบเน้นสีสันตลอดด้วย ส่วนใหญ่ชอบเที่ยวตามคาเฟ่ต่างๆนะคะ นอกจากนี้แต่งหน้าตลอด ซึ่งนั่นทำให้เธอดูแตกต่างจากในทีวีมากๆค่ะ ความสวยเองก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ